สวัสดีครับจุงกะไม่เอาบองโปนเด้องี้ในขมัดเนมรัวเพลกุยบัด ไอ้นั่นเนมรัวเพลกุยมาแบกกุยบาดบ้านกุยสนมสนุนเองเมื่อกุยข้างเพลาเด็กหน้านี่ มาเคยเฮยนี่ เคยเฮย นี่เด้อกุยอารามสเกิลกุยเนี่ย จงตัวเบมา จะเลยปิงเดิมเลย ครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาเก็บลูกยางกันครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวันนี้มาแบบอุปกรณ์ไม่พร้อมแต่ก็พอได้กลับไปบ้างครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ครับเพื่อนๆลูกยาง ต้นข้างหลังผมนี่ ต้นนี้ เดี๋ยวผมจะลองชิมต้นนี้ดู
ที่ทองข้างล่างเป็นเกลือ วันนี้ไงอีกต้นหนึ่ง
หวาน หวานมากเลยครับเพื่อนๆหวานเปรี้ยวนิดนึง อร่อย เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันครับจะพาเพื่อนมาดู เนี่ยครับ
ค่อยๆเรียกว่าไปเกลือ
แน่ลูกยางครับตอนนี้มันน่าจะเหลือจากที่เขาเก็บไปแล้วอ่ะ เพื่อนลูกยาง
อันแบบนี้เอาไปบ่มได้
ตัดหักเอานี่เลยหักเอานี่เลยเอาเป็นกิ่งๆเลย เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ลูกยางแท้ๆครับเขาเก็บกันยังไง แต่กิ่งค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึง วันนี้มันแก่แล้วแหละเราสามารถเอาไปบ่มได้ ไม่กี่วันก็สุกแล้วเดี๋ยวผมให้ดูครับ เก็บกองไว้ก่อน เยอะครับเยอะมากเลยดูดิเขา
ดึงลงมา
ขอดึง เก็บแล้วมันไม่หมดนะข้างทางอ่ะ ลูกมันไม่ใหญ่มั้งเขาเลยไม่เอาแต่ผมเอาหมดเลยผมมาไกล เดี๋ยวเขาหักแล้วเขาไม่เอาดูดิเพื่อน
ลูกนี้ใหญ่มาก
เนี่ย หักแล้วเขาไม่เอา
คุณผู้ชมลูกนี้ใหญ่มาก
นี่ก็ใหญ่ครับดูดิ นี่ลูกยางแท้ๆครับหรือตุ่มกุยครับบ้านผมเขาเรียกว่าตุ่มกุย ได้เยอะเลยไหม ลูกใหญ่มันแก่แล้วนี่
อุ้ย
แก่แล้วครับแต่เขาไม่เอา เราเอาหมด
มันใหญ่มากเลย
เอาไปเก็บกินครับไว้เก็บไว้กินปีละครั้ง
รู้ที่เอาแล้วทีนี้ ได้ลูกยาง
นะครับเพื่อนตรงเนี้ย นี่
คุณผู้ชมมันยังดิบมันก็เอาไปบ่มได้
มันบ่มได้ครับอันนี้ ข้างบนลูกสุกข้างบนลูกสุก เก็บอันเนี้ย
เอาไว้ให้มันอันนี้
นะครับ นี่ไงลูกสุกข้างบนเนี่ยลูกใหญ่เนี่ยนั่นแหละกิ่งนั่นแหละกิ่งนั่นแหละดึงลงมาก่อนนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวก่อนอ้าว มาหยิบ โอ้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่ ข้างบนอีก
ไหน
นี่ไงข้างบนตรงนี้ นั่นแหละ
โอ้
มาอีก เอ้า
โอ้ อุ้ย
หมดยัง
ไม่ <laughs> ออกแต่อันเล็ก
ดูสิครับ
ไหนตรงไหนที่พี่บอก
ได้เยอะเลย เนี่ยเพื่อนตรงนี้อีกต้นหนึ่งแต่มันสูงมากเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะขยายดูนี่เพื่อนเห็นไหม เนี่ยครับ เต็มต้นเลย แต่มันสูงผมไม่มีอะไรจะเอาอ่ะ มีอะไรจะทำมันโอ้ข้างบนลูกใหญ่มากข้างบนนู้นลูกใหญ่มาก ข้างบนลูกใหญ่มาก นี่ครับเพื่อนๆต้นมันอยู่ข้างบน นี่ครับมันเป็นเถาเนี่ยลูกเหลืองๆเต็มต้นเลยเพื่อนอาจจะมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูข้างล่างที่มันร่วง
นี่ไง
นี่ครับ มันยังสวยอยู่เลยเขาไม่เก็บเอา นี่ครับเพื่อน มีลูกยางครับแถวเขมรสุรินทร์เขาเรียกตุ่มกุย หากินยากมากปีละครั้งเท่านั้น บางอันที่มันเละแล้วก็ไม่เอาละกันครับ เต็มต้นเลยเพื่อนๆดูข้างบนดิทำยังไงถึงจะได้เนาะ
นี่ไง ลูกมันค้าง
มันค้างอยู่บ่
ใหม่ๆอยู่เลย
เออเนี่ย เพื่อน วันนี้ไม่มีอุปกรณ์มา เต็มเลยเพื่อนดูที่พื้น เต็มเลยครับ เยอะมาก เยอะมากเพื่อนที่เขามาเก็บเอา ยังไงทางนี้ก็มี โอ้ เพื่อนได้ยินเสียงนกร้องไหม นกก็ร้อง เต็มเลยเพื่อน เอาได้เอาได้ ไม่ต้องสุกมากก็เอาได้เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็ค่อยๆทยอยสุก เนี่ยครับ เนี่ยเพื่อนตรงนี้เพื่อนมองไม่เห็นหรอก ครับ ป่าใหญ่มากป่า ตรงนี้หน้าเห็ดก็น่าจะเยอะนะเพื่อนดูลักษณะ เห็ดน่าจะเยอะ จะพาไปดูทางนู้นมีเพื่อนๆต้นนี้เยอะมากเลยเดี๋ยวจะให้ดู ไหนเนาะ เต็มต้นเลยอ่ะ จักจั่นร้อง เนี่ยครับตรงนี้เต็มต้นเลย เพื่อนมองไม่เห็นเนาะมันไกลเกิน ป๊าป๊าจับหยิบได้ไหม หักดิ เด็ดดิ ไปไม่ถึงแล้ว
คุณผู้ชม
ดึงหน่อยครับ ดึงหน่อย
คนก็เตี้ย
ต้นมันเตี้ยหรือต้นมันสูง
ทำลายแล้ว
ในที่สุดก็ได้ โนไปนู่น
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
แต่ก่อนหยิบไปถึง สต็อปไว้ก่อน นี่ครับลูกยาง พอได้กลับไปครับ มาแบบรีบๆลูกใหญ่ๆครับทางนู้นสุก
นี่
นะครับ
ชิมกันนะ เราจะบีบให้ดูไหม
นี่
นะ
เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูเนื้อข้างในครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู น่าจะอร่อย
หวาน ขนาดไม่เคยกินเนี่ย
อร่อยไหมครับ ป๊าด อร่อยสดๆจากต้นครับหวานการันตีเลยถ้าสดๆจากต้น หากินได้ยากมากครับปีละครั้ง
เหมือนมะม่วงอ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ผมจะเก็บลงจากรถ เดี๋ยวเอาไปริดใบออกดูนี่เราจะได้ลูกเยอะขนาดไหน ก็เยอะอยู่กันนะ นะครับ ลูกใหญ่ๆก็มี ลูกก็มี เยอะอยู่ ลูกยางเขาจะมียางครับสมชื่อจริงๆเป็นลูกผลไม้ที่มียาง ก็เลย ได้ชื่อว่าเป็นลูกยาง เยอะเลย ครับ เยอะเลยครับ เยี่ยมเลย เก็บลูกยางครับจากที่ไปเก็บมาจากป่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหน ยางมันเยอะครับสมชื่อจริงๆลูกยาง มันแก่แล้วครับเอามาบ่มวันสองวันก็สุกแล้ว
เคียวที่หกคำหนึ่งเด้ อีกเดือนนึงแม่อีกเดือนหนูให้ทองนะ จ้ะ นำเนียวโฮเร่งเงเคียว หกคำ ด้วยกับบัตร จ้ะนำเนียวโฮเร่งเงเคียว เป็นบทสวดบทสุดท้ายก่อนที่สิทธัตถะกุมารของเฮาเพิ่นสิปรินิพพานแต่ เพิ่นได้ให้จะนาพุทธลิกสุตนี้ไว้ว่าให้มาเผยแผ่แก่พวกเฮาสมัยธรรมปลาย จ้ะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นมองเห็นแล้วว่าธรรมะปลายธรรมต้นนี่คือพระพุทธเจ้าเฮาแม่นบ่ธรรมกลางนี่คือพระเงี้ยวพระเทียนไทยธรรมปลายนี่คือพระนิธิเล่นไหลสู้ดิน นั่นล่ะเพิ่นว่ามองเห็นแล้วว่าอดีตไอ้ธรรมปลายนี่สิมีแต่คนใจบาปอยากฆ่าแย่งแย่งสิ่งดีเกิดขึ้นฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อแม่ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกตัวเองเพิ่นว่า เลยว่าให้ทำบุญทลิกสุตนี้มาเผยแผ่แก่พวกเขาสมัยธรรมปลาย ค่ะ บัดนี้ บานนี้ พอแต่สวดมา สวดมากันเลยอธิษฐาน โอ้ยคันผู้ขาสิมีบุญวาสนาอีหลีกะ ให้ผู้ขาได้งานดีๆแน่เป็นหยังผู้ขากับงูเห่าอยู่แล้วนี่ งานอีหยังอยู่ อดีตชาติลูกกับงานนั่นล่ะเอา ปัจจุบันชาตินี่ก็ขอให้ได้งานอันนั้นล่ะ อนาคตชาติก็งานอันใดแล้วแต่เพิ่นสิจัดสรรเด้อ สวดอยู่5 มื้อ มื้อที่6โทรศัพท์เข้ามา สามีก็ได้งาน ลูกก็ได้งาน ลูกขาลีข้างหนึ่งเนี่ย ไปสมัครงานใส่เขาก็บ่เอาเพราะแต่เขาสวดมาครั้งแรก เขาก็ได้งาน วันนี้เขาบ่มีเงินสิให้ลูกไปไปทำงาน แม่ เจี๊ยบบ่เคยสวดมนต์เจี๊ยบบ่เคยได้งานใส่จักเทื่อเจี๊ยบบ่ได้งานแม่ก็ให้เจี๊ยบไปแม่เป็นหยังล่ะแม่สิเอาเงินใส่มาให้ค่ากินค่าอยู่ค่าไปค่าเนี่ย
ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ เนี่ยครับเพื่อนๆได้เยอะเลย ว้าว ลูกใหญ่ก็มี ลูกสุกก็มีครับ ลูกยางครับ ลูกยางตุ่มกุยบัด คนสุรินทร์เขาเรียกตุ่มกุย ตุ่มกุยครับหวานๆเลย เยอะเลยครับ เยอะเลย